Yamaha Aerox 2025 เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว และก็สร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดสกูตเตอร์สปอร์ตได้ทันที Yamaha เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องการทำรถที่มี DNA สายสปอร์ต และกับ Aerox รุ่นใหม่นี้ก็ยังคงตอกย้ำจุดยืนเดิม แต่ยกระดับความทันสมัย และสมรรถนะไปอีกขั้น ตั้งแต่แรกเห็นก็สัมผัสได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่สกูตเตอร์ธรรมดาเพราะด้วย เส้นสายที่คมชัดกราฟิกที่ดุดันและดีไซน์ที่ลู่ลมแบบแอโรไดนามิกทำให้มันดูเหมือนรถสปอร์ตขนาดเล็กมากกว่าจะเป็นสกูตเตอร์สำหรับใช้งานทั่วไป Aerox ถูกวางตำแหน่งให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ที่อยากได้ความเร้าใจควบคู่กับความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นและทันสมัยมากขึ้นไฟหน้าเลดแบบใหม่ ถูกออกแบบให้คมชัดกว่าเดิมส่องสว่างได้ดีและยังเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถอีก ทั้งยังมีไฟ DRL แบบเลดที่ช่วยเสริมความล้ำสมัย และโดดเด่นได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเส้นสายตัวถังถูกออกแบบมาให้ช่วยระบายลมได้ดีขึ้น ส่งผลให้อากาศไหลผ่านตัวรถอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ทั้งการขับขี่นิ่งขึ้นและยังช่วยระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้ดีขึ้น ด้วยสีสันก็มีให้เลือกหลายสไตล์ ตั้งแต่โทนด้านเข้มขรึมไปจนถึงกราฟิกสดใส แนวสปอร์ตที่สะท้อนตัวตนได้ชัดเจน ในส่วนของเบาะนั่ง Aerox มาพร้อมดีไซน์แบบแยก 2 ตอนดูสปอร์ตแต่ก็ยังให้ความสบายเบาะผู้ขี่กว้าง และนุ่มพอสำหรับการนั่งขับทางไกลส่วนเบาะผู้ซ้อนยกสูงขึ้นเล็กน้อยทำให้ทัศนวิสัยดีกว่า และยังมาพร้อมที่จับด้านหลังที่แข็งแรงช่วยให้ผู้ซ้อนรู้สึกมั่นใจการออกแบบพื้นวางเท้า จะไม่แบนราบเหมือนสกูตเตอร์ทั่วไป เพราะโครงสร้างเฟรมแบบ underbone ที่ให้ความแข็งแรงและเสถียรมากกว่างานประกอบโดยรวมถือว่าดีเยี่ยมวัสดุ แน่นหนาสีสันเงางาม และปุ่มควบคุมบนแฮนด์ดูพรีเมียม จุดเด่นอีกอย่างคือหน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT ดิจิทัลที่ Yamaha ปรับปรุงใหม่ หน้าจอสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธทำให้ผู้ขี่สามารถดูการแจ้งเตือนสายเข้าข้อความ และสถานะแบตเตอรี่ได้ทันทีรวม ถึงใช้แอป Yamaha เพื่อบันทึกการขี่หรือดูเส้นทางนำทางได้ด้วยหน้าจอมีความสว่างสูงอ่านง่ายแม้กลางแดดจัดและดีไซน์การแสดงผลก็ดูสปอร์ตเข้ากับบุคลิกโดยรวม หัวใจหลักของ Aerox 2025 คือเครื่องยนต์ 155 cc 1 สูบระบายความร้อนด้วยน้ำจ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด และมาพร้อมเทคโนโลยี VVA หรือ Variable Valve Actuation ที่ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้ทั้งรอบต่ำและรอบสูงอย่างมีประสิทธิภาพกำลังสูงสุดราว 15 แรงม้า ซึ่งถือว่าแรงมาก ในกลุ่มสกูตเตอร์ไซค์นี้อัตราเร่งดีตอบสนองไวและให้ความมั่นใจ ทั้งในการขี่ในเมืองและการวิ่งทางไกล สมรรถนะการขับขี่จัดว่าโดดเด่น Yamaha ปรับการทำงานของระบบเกียร์ออโตเมติก CVT ให้ลื่นไหลมากขึ้นเวลาออกตัวหรือเร่งแซง จึงนุ่มนวลและต่อเนื่องคันเร่งตอบสนองฉับไว สามารถทำความเร็วเดินทางที่ 80-90 กม.ชั่วโมงได้อย่างสบายโครงสร้างตัวถังที่น้ำหนักเบาบวกกับล้ออลลอยขนาด 14 นิ้วทำให้การควบคุมคล่องตัวเข้าโค้งมั่นใจช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คแบบเทเลสโคปิก และด้านหลังเป็นโช้คคู่ปรับจูนมาแน่นหน่อย เพื่อให้ได้ feel สปอร์ตเวลาขี่บนถนนขรุขระอาจรู้สึกแข็งไปบ้างแต่ข้อดีคือ ได้การยึดเกาะถนน และเสถียรภาพที่ยอดเยี่ยมเวลาใช้ความเร็ว ระบบเบรกให้ความมั่นใจอย่างมากด้านหน้ามีดิสเบรกพร้อม ABS ที่ช่วยหยุดรถได้อย่างมั่นใจ และปลอดภัยส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกที่ทำงานได้ดีในสภาพทั่วไปรุ่นปี 2025 Yamaha ได้ปรับจูนระบบเบรกให้มีแรงตอบสนองที่ดีขึ้น และระยะเบรกสั้นลงเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขี่ เรื่องความประหยัดน้ำมันก็เป็นอีกจุดที่